สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันนะคะ วันนี้เราจะเรียนนะคะบทที่1นะคะ ปัดกวาดเช็ดถูจัดตู้จัดโต๊ะกันนะคะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทนี้นะคะก็คือ การจัดลำดับขั้นตอนในการทำงานนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ คุณครูมีรูปภาพให้เด็กๆดู เด็กๆดูรูปภาพตามด้วยนะคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพการสวมรองเท้าใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่ชั้นป.2 แล้ว สามารถสวมรองเท้าเองได้ไหมคะ น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเด็กๆสวมรองเท้าเองกันได้ไหม รูปภาพรูปนี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนนะคะ ในการสวมรองเท้านะคะ มีนะคะหัวข้อให้ หัวข้อแรกคือข้อกอไก่นะคะ เด็กๆดูรูปภาพตามด้วยนะคะ กอไก่ก็จะเป็นการสวมถุงเท้าใช่ไหมคะ ส่วนขอไข่ทำอะไรคะ สวมรองเท้าใช่ไหมคะ คอควาย ข้อคอควายนะคะ ผูกเชือกรองเท้า ส่วนข้ององูก็คือเตรียมถุงเท้าและรองเท้า แล้วทีนี้เด็กๆนะคะ ลองดูรูปภาพแล้วลองเรียงขั้นตอนในการสวมรองเท้า ดูซิว่าเด็กๆเรียงถูกหรือเปล่านะคะ เด็กๆดูรูปภาพและลองคิดตามด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ว่าเด็กๆสวมรองเท้าไปโรงเรียนถูกหรือเปล่า มาดูขั้นตอนแรกเลย เด็กๆดูซิว่าเราควรจะทำยังไงก่อนคะ ขั้นแรกในการสวมรองเท้า นักเรียนจะต้องดูข้อมูลนะคะ เวลาเด็กๆตอบเด็กๆต้องดูข้อมูลที่คุณครูให้นะคะ ตอบอันไหนก่อนเอ่ย ค่ะ เด็กๆก็ต้องเตรียมถุงเท้าและรองเท้าก่อน ก็คือข้ององูใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่1ก็คือข้ององู เตรียมถุงเท้าและรองเท้า ส่วนขั้นตอนที่2ล่ะคะ ค่ะ ข้อกอไก่นะคะ สวมถุงเท้า เมื่อสวมถุงเท้าเสร็จแล้ว ลำดับที่2เสร็จแล้ว ลำดับที่3ล่ะคะ ค่ะ ลำดับที่3 ข้อขอไข่นะคะ คือสวมรองเท้า และลำดับสุดท้าย ลำดับที่4ก็คือผูกเชือกรองเท้า เด็กๆก็สามารถไปโรงเรียนได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆสวมรองเท้าเองได้แล้ว วันนี้คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ลองเป็นเชฟดูบ้างนะคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูก็จะมีให้เด็กๆก็คือเชฟน้อยเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมีเมนูอาหารมาให้เด็กๆได้ดู ดูซิว่าเด็กๆจะบอกขั้นตอนนะคะ ในการทำอาหารได้ไหม ไปดูเมนูแรกกันเลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ เริ่มจากทูน่านะคะ เลือกใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ แบบนี้มายองเนสค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้เราก็ทำเองนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกจะใช้เป็นแบบสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะมะเขือเทศสดค่ะ ใช้เป็นมะเขือเทศเชอรี่หรือว่ามะเขือเทศท้อมะเขือเทศอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบทานได้หมดเลยนะคะ ไม่จำกัดต่อมาค่ะ หอมใหญ่สับ 1 ช้อนโต๊ะพาสลีย์นะคะ แบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นแบบแห้ง ถ้ามีแบบสดก็ใช้แบบสดได้นะคะ ผักสลัดเราเลือกใช้เป็น red oak นะคะ แบบนี้ซื้อมา 1 ต้นต้นหนึ่งก็ประมาณ 30 กว่าบาทค่ะ หรือจะใช้เป็นสลัดธรรมดาก็ได้นะคะ ขนมปังแซนด์วิชค่ะ เลือกใช้แบบโฮลวีตนะคะ แบบนี้ หรือจะใช้เป็นขนมปังขาวก็ได้ค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการทำไส้ทูน่านะคะ แล้วก็เปิดฝาได้เลย จะเห็นว่าเนื้อข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เราจะรินน้ำออกนิดหน่อยนะคะ โดยใช้ฝากดแบบนี้ค่ะ แล้วก็รินน้ำทิ้งได้เลย จากนั้นก็ทูน่าใส่ชามผสมค่ะ เราจะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็ตักออกครึ่งหนึ่ง สูตรนี้ได้แซนด์วิชประมาณ 3 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเนื้อทูน่าเป็นชิ้นๆแบบนี้อยู่แล้ว จากนั้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปเลย ตามด้วยมายองเนสค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานผักนะคะ ก็อาจจะต้มผักมาใส่ด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นแครอทสับถั่วลันเต้าข้าวโพดอะไรเงี้ยค่ะได้หมดเลย ของเราใช้แค่นี้นะคะ เป็นไส้ทูน่าแบบพื้นๆเลยง่ายๆ จากนั้นก็ใส่พาสลีย์ลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันนิดนึงแล้วก็กลิ่นนะคะ ใส่เพิ่มอีกค่ะ แล้วแต่ชอบเลย เราใส่เยอะนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแซนด์วิชกันเลยค่ะ เตรียมขนมปังแซนด์วิชค่ะ 4 แผ่นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เราจะหั่นเป็นสามเหลี่ยมไว้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานขอบขนมปังนะคะ จะตัดออกก็ได้นะ ของเราเอาขอบด้วยเพื่อประโยชน์นะคะ แล้วก็เสียดายด้วยค่ะ เราก็จะได้แซนด์วิชแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพักขนมปังไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมผักกันต่อค่ะ ผักเราก็ล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาตัดส่วนที่เป็นโคนแข็งๆออกก่อน แยกไว้เป็นใบๆนะคะ เวลาใช้จะได้ใช้ง่าย จริงๆก็ทานได้หมดทุกส่วนเลยนะคะ ผักเนี่ย พักไว้ก่อนใช้ประมาณนี้ ส่วนมะเขือเทศนะคะ เราก็หั่นเป็นแว่นๆค่ะ เราเลือกใช้มะเขือเทศราชินีนะคะ เพราะว่าจะมีรสหวานค่ะ ทานง่าย ชอบกินมะเขือเทศด้วย แช่เย็นๆนะคะ แล้วจิ้มกินกับเกลือก็อร่อยค่ะ มะเขือเทศพอละประมาณนี้ค่ะ พักไว้ ทีนี้เราจะมาประกอบเป็นแซนด์วิชกันค่ะ วิธีประกอบเป็นแซนด์วิชนะคะ เราจะแยกออกเป็น2คู่แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำทีละคู่นะคะ ทำคู่นี้ก่อน ใส่ผักลงไป เยอะได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ทูน่าค่ะ ที่เราทำไว้ค่ะลงไปเลยตรงกลาง ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ สัก2ชิ้น จากนั้นก็ประกบกันแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็น1ชิ้นนะคะ เราพักไว้ก่อน อีกชิ้นหนึ่งค่ะทำเหมือนกันเลย วางผักลงไป ใส่ทูน่ามะเขือเทศค่ะ แซนด์วิช แล้วก็มาซ้อนกันค่ะ ก็จะได้เป็นแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราทำอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแซนด์วิชทูน่าค่ะ เราก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ เป็นเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมนูแรกทำแซนด์วิช ดูท่าทางเด็กๆน่าจะทำได้กันไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะ ให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยคุณครูเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะคะมาดูเมนูที่2นะคะทำขนมลูกชุบนะคะ อร่อยมากนะคะ เด็กๆหลายคนคุณครูเชื่อว่าชอบทานมากเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ค่ะจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการทำแซนด์วิชแล้วก็ขนมลูกชุบเป็นยังไงบ้างคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะน่าจะชอบแล้วก็อยากลองทำขนมดูเองนะคะ จากการที่นะคะเราจะทำแซนด์วิชแล้วก็ขนมลูกชุบได้สำเร็จนั้นนะคะสิ่งสำคัญนะคะที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ เด็กๆจะต้อง จัดนะคะเรียงลำดับขั้นตอนในการทำแซนด์วิชแล้วก็ขนมเนี่ยให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าจะเป็นการประหยัดเวลานะคะประหยัดแรงงาน แล้วก็ได้ขนมได้แซนด์วิชที่อร่อยๆไว้ทานนะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆนะคะทำแล้วนะคะ ขนมหรือว่าแซนด์วิชของเรานะคะไม่อร่อยหรือว่าอาจจะ เอ๊ะทำไมมีหน้าตาหรือว่า ไม่ได้ดั่งที่เราหวังนะคะเด็กๆก็ลองไปดูว่าเราอาจจะมีการทำขั้นตอนไหนผิดพลาดก็ได้ นะคะเด็กๆก็สามารถที่จะ ไปเรียงขั้นตอนดูใหม่ว่าขั้นตอนไหนเราผิดพลาดเราก็ไปเรียงใหม่เพื่อให้นะคะขั้นตอนการทำนะคะแซนด์วิชของเราแล้วก็ขนมของเราถูกต้องนะคะแล้วก็จะได้ แซนด์วิชแล้วก็ขนมลูกชุบที่อร่อยๆนะคะ ส่วนสิ่งสำคัญที่สุด นะคะในการที่เราจะเรียงลำดับขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำขนม ที่คุณครูให้คลิปวิดีโอนักเรียนได้ดูนะคะหรือว่าเป็นการทำงานอื่นที่ไม่ใช่การทำอาหารแบบนี้นะคะสิ่งสำคัญเลยเด็กๆจะต้องมีการวางแผนนะคะวางแผนว่าจะทำอะไรเป็นลำดับที่1ที่2ที่3นะคะเพื่อให้นะคะสะดวกในการนะคะ ทำงานหรือว่าทำอาหารของเรานะคะให้สำเร็จและออกมาได้นะคะดีที่สุดถ้าเป็นอาหารก็อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดใช่ไหมคะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการทำแซนด์วิชแล้วก็การทำขนมลูกชุบวันนี้นะคะในคลิปวิดีโอทั้งสองวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นนะคะข้อมูลที่เด็กๆจะต้องไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิทยาการคำนวณชั้นป.2 นะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ หน้า2และหน้า3นะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอแล้วเด็กๆจะสามารถ ทำแบบฝึกหัดได้แน่นอนนะคะหากเด็กๆยังไม่มั่นใจเด็กๆก็สามารถย้อนไปดูในคลิปวิดีโอได้นะคะแล้วบอกขั้นตอนในการทำแซนด์วิชแล้วก็ขนมลูกชุบนะคะหลังจากนั้นนะคะอย่าลืมถ่ายรูปการบ้านนะคะส่งในคลาสรูมนะคะ ให้กับคุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ